ไม่เป็นไรครับเดี๋ยววันนี้เรามีวิทยากรก็คือคุณครูอนงนาถจิตหานะครับเดี๋ยวจะมาให้ความรู้เกี่ยวกับพวกเรา แล้วก็เราจะให้ความรู้เกี่ยวกับ สีของบัตรแต่ละบัตรนะว่าเราจะสามารถเลือกใครอายุ 18 ปีแล้วบ้าง ยกมือสงขลาเลือกเต็มเลยตายแล้ว ใช่มันต้องเป็นม.6 เนาะส่วนมากจะเป็นม.6 ที่จะอายุ10มีเกมอะไรบ้างนะ
ติในครั้งนี้นะคะ บางคนเซ็งเลย บางคนเซ็งเลยโอ้โหให้ความรู้นี่เซ็งเลยไม่อยากได้รับความรู้ ใครไม่อยากรู้บ้าง ใครไม่อยากรู้บ้างคะ ถามก่อนว่าน้องเป็นวัยที่ควรรู้ไหม เราเป็นวัยที่ควรรู้นะคะถึงแม้ว่าเราบางคนยังไม่มีสิทธิ์ในการเลือกตั้ง อายุยังไม่ถึงคุณสมบัติยังไม่ใช่แต่วันนี้เรารู้ไว้ได้ประโยชน์ไหมคะ พอรู้ไว้เอาไปบอกใครได้บ้าง บอกพ่อ คือการออกเสียงประชามติ นักเรียนอาจจะไม่ค่อยคุ้นหูคุ้นตาในเรื่องของการออกเสียงประชามติเพราะมันไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยๆถูกไหมคะลูก ใครเคยได้ยินการออกเสียงประชามติบ้างยกมือค่ะ มีใครเคยได้ยินบ้างไหมเอ่ย เราออกเสียงไปเพื่ออะไรลูกออกเสียงไปเพื่ออะไรคะ ใครทราบบ้างเอ่ย มีใครทราบไหมพี่ม.ปลายทราบไหมคะพี่ม.5ทราบไหมเอ่ย เราออกเสียงไปเพื่ออะไรเอ่ย มันมีความสำคัญกับเรามากน้อยแค่ไหนในการออกเสียงประชามติ การออกเสียงประชามตินะคะ เป็นการออกเสียงเกี่ยวกับการออกเสียงประชามติ ต้องรู้ประเด็นนะ ประเด็นที่เราจะไปแสดงความคิดเห็น ใน ครั้งที่แล้วเนี่ยมันมีแค่หนึ่งประเด็น นะคะรู้สึกว่าสองประเด็นนะคะสองประเด็น ในการ ประกาศใช้ นะคะ
นะคะว่าจะลืมหมายเลข เพราะในหน่วยเลือกตั้งจะมีการติดป้ายแสดงหมายเลขของผู้สมัครและพรรคการเมืองไว้อย่างชัดเจนด้วยค่ะ และเมื่อเข้าคูหากากบาทลงในช่องหมายเลขที่ท่านต้องการแล้ว ก็นำบัตรทั้งสองใบพับและหย่อนบัตรลงในหีบที่มีสีตรงกันกับบัตรค่ะ จากนั้นก็ทำกระบวนการแบบเดิม คือยื่นบัตรแสดงตัวตนครั้งที่สองพร้อมกับแจ้งนำบัตรรายชื่ออีกครั้ง เพื่อรับบัตรลงประชาแล้ว และเดินทางมาใช้สิทธิ์ออกเสียงประชามติเพียงอย่างเดียว ก็สามารถเข้าช่องทางพิเศษ ตรงเข้าไปยื่นบัตรประชาชน แสดงตนลงเสียงประชามติได้เลยค่ะ ซึ่งจากการนับดูเวลาคร่าวๆแล้วนะคะ ทั้งสองกระบวนการใช้เวลาประมาณ 5 นาทีเท่านั้นเองค่ะ แม้ว่าหน้าที่ของผู้ใช้สิทธิ์จะหมดลงแล้วนะคะ แต่ว่าหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ประจำหน่วยยังคงอยู่ค่ะ เพราะว่าพวกเขายังจะต้องนับคะแนนของทั้ง 3 หีบด้วยค่ะ
นะคะ ในเรื่องของการเลือกตั้งและออกเสียงประชามติในครั้งนี้นะคะ วันนี้ครูขอจบการอบรมให้ความรู้นะคะในเรื่องของการรณรงค์นะคะออกเสียงเลือกตั้งนะคะ และก็การออกเสียงประชามติในวันนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ